กราบสวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนมา มื้อนี้มาพบกับเมนูแซ่บๆครับผมมื้อนี้เมนูบ้านๆเฮาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม ปลาค่อครับผมปลาค่อหรือปลาช่อนเนาะ ได้ปลา ช่อนตัวเบ้อเร่อเลย นะ แล้วก็ผัก เฮาสิมาหมกครับผมก็มีต้นหอม ผักอีตู่ครับผม พริกแห้งกระเทียมตะไคร้ ใบมะกรูดแล้วก็ พริกดิบเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาตำเครื่องกันครับผม อ่ะ นี่แหละ สามอย่างสิหมกใส่หม้อนะครับผม ว่าเสียงกบฮ้อง ฝนบ่ตกกบก็ฮ้องมาเนี่ยอ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับผม อ่ะมาเบิ่งแพรวาตำเครื่องพี่น้อง แพรวาสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สูตรใดนี่สูตรใดนี่
สูตรข้อยคิดเอง
สูตรแพรวาคิดเองพี่น้องอ่ะ บ่แม่นคิดเองดอกครับพ่อแม่ พาเฮ็ดพาทำนั่นแหละพี่น้อง นี่ตำตะไคร้กับพริกแห้งมันมาแพรวา
จ้า
เดี๋ยวจังสิใส่กระเทียม จักหน่อย หมกหม้อแม่นบ่
จ้า
หมกหม้อแซ่บๆกินกับข้าวเหนียวแม่นบ่แพรวา
แม่น
นึ่งข้าวเหนียวแล้วบ่
หนึ่งเลย
นึ่งแล้วครับผม
หนึ่งตาเศร้าๆหนึ่งตาเศร้า
ฮะ บ่นึ่งบ่ได้กินเด้ติ ข้ายากลูก อ่ะเดี๋ยว ตำบ่ต้องแหลกปานใดเนาะแพรวา
ๆแม่น
ตำพอ ให้มันเข้าเครื่องเนาะ
จ้า
มาเบิ่ง ใส่กระเทียม ผักอีตู่นี่ ดับคาวพี่น้อง เพราะว่าเครื่องพริกแกงเฮา แพรวาก็ใส่ตะไคร้แล้ว
เราบ่มีผักอัน ผักชีลาว
ฮะ
เราบ่มีผักชีลาวเราก็ใส่ส่ำนี้ล่ะ
ใส่ซ้ำนี่ก็แซ่บคือกันพี่น้อง
มา
มาเอาหม้อบ่
เอาหม้อเราเอากระทะ
เอากระทะก็ได้พี่น้องยังเห็น
ได้เอา
จังเอาฝาปิดเอาเนาะ
มา
เนื้อปลาแพรว่าล้างสะอาดแล้วพี่น้องมาจากตลาดก็ให้เขาเจ้าคั่วให้เลยแต่หน่อยให้เขาเจ้าเฮ็ดให้หมด เราจะหมกหม้อไม่ใช่หมกหม้อสิ หมกกระทะสิ ใช่ไหม <laughs> ถ้าหมกหม้อก็ต้องใส่หม้อนี่มันหมกกระทะ
น้ำอุจุ
น้ำอุจุจำน้ำนะแพรว่าเนาะ
จ้า
นี่ ปรุงรสเลยเด้อพี่น้องแม่นบ่
แม่น
เราสิปรุงรสเลยวิธีการเฮ็ด พี่น้องอยู่ตึกอยู่หออยู่อพาร์ตเมนต์ก็สามารถเฮ็ด ตามแพรวาได้เด้อพี่น้องเฮาบ่มีเนื้อที่เฮาบ่มีห้องครัว สิใส่หม้อกระทะไฟฟ้าก็ได้เนาะแพรวาเนาะ โอ้ย อย่าลืมบอกซื้อน้ำปลานี่เด้อขวดใหญ่
เออ
มีแต่ขวดน้อยเด้
ข้อยลืมบอกเจ้าซื้อละ
ปีหน้าฟ้าใหม่พู้นล่ะพี่น้องจั่งสิได้พบและสัมผัส บ้านสวนน้อยๆเนาะเฮ็ดกระต๊อบ อยู่3คนพ่อแม่ลูก ปีหน้าฟ้าใหม่ อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆรวยๆ ถูกหวยแน่แม่เนาะ <laughs> อ่ะแปลว่าลืมบอกเลยบัดนี้ใส่หยังไปเนี่ยล่ะแพรว่า
ใส่ปลาแดกใส่อั่น รสดีใส่ชูรสเอาเกลือจักหน่อย
ครับผมใส่ปลาร้าใส่รสดีใส่ชูรส น้ำปลาร้าน้ำปลาร้า ใส่เกลือพี่น้อง
หาน้ำมาหยอดให้
ฮะ ห้องบ่ได้รกเด้ เพิ่งล้างจานแล้ว ล้างจานแล้วก็เลยเอามาให้มันสะเด็ดน้ำซื่อๆบ่ได้รกเด้พี่น้อง บ่ทันเก็บใส่ตู้อยู่ อ่ะ ให้มันสะเด็ดน้ำก่อนนะจังสิเก็บเข้าตู้ คลุกเคล้าเข้ากันเลย หยอดน้ำลงไปนิดนึงเด้อพี่น้องเด้อพอได้จ้ำเดี๋ยวน้ำมันก็สิออกจากเนื้อปลาอีกเนาะพี่ว่า คลุกเคล้าให้มันเข้าครับผม นี่ใส่ผักต้นหอมผักอีตูลงไปเลย หมกง่ายป่ะพี่น้อง พี่น้องอยู่กรุงเทพอยู่กรุงไทย วันหยุดเฮ็ดกับข้าวกินก็ได้นี่สบายสบายเลย ใส่กระทะไฟฟ้าก็ได้เนาะ
จ้า ไฟฟ้าก็ได้ หมกเตา แก๊สเตาหุงก็ได้
ใส่หม้อหุงข้าวก็ได้
จ้า
แต่มันสิใช้เวลาโดน
เขาสิเอาผักอันนี้ขึ้นมาเทิงๆให้มันร้อนให้หัวปลามันสุก
เดี๋ยว หอม หวนมันจวดใจ
เราจะเปิดไฟแห้งแล้วพี่น้อง ไป
เปิดซ้ำเทียนนี่บ่
ก็เปิดพอดีๆเปิดไฟแห้งมันสิไหม้
อ่ะเปิดไฟเบาๆครับผม ปิดฝาเลยใช่ป่ะอ่ะรอสุก เปิดไฟเบาๆเนาะ นี่ล่ะห้องครัวตาหน่อยกับนี่ประมาณซ้ำนี่แหละพี่น้อง ไปเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดกับข้าวกิน 3คนพ่อแม่ลูก ล้างจานเพิ่งแล้วให้มันสะเด็ดน้ำก่อน จั่งสิเอาเข้าตู้ ทำความสะอาดเดี๋ยวไปเมืองลูกก่อนเดี๋ยวถ่าสุกจังไปกินข้าวนำกันพี่น้อง โอเคครับผม โอ้บัดนี้พี่น้องมาเมืองครับผม โอ้โหสุดยอด สุดยอดสุดยอดนี่มีน้ำพ่อได้จำพี่น้อง สุกเรียบร้อย อ่ะไปกินข้าวนำกันครับผมกับหมกปลาเนาะพี่น้องเนาะ ง่ายๆเมนูง่ายๆปิดแก๊สเลย นี่ หมกหม้อหมกหม้อนี่หมกปลาครับผม โอ้โหหอมหอมหอม สุดยอดครับผม เหยียบว่าบ่เปิดมึง เหยียบว่าบ่มีน้ำจำเนาะ โอเคพี่น้องสุกเรียบร้อยเดี๋ยวไปกินข้าวนำกันครับผม มาพี่น้อง หลังจากที่เฮาเฮ็ดแล้วอุ้ยเป็นตากินคักพี่น้องมามามาหมกปลาครับผม อันนี้ก้อยหมูแต่หน่อย ก้อยหนังหมู กับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับผมไปสโลกันครับผม มาพี่น้องกินข้าวครับผม สวัสดีทุกคนครับผมมา
สวัสดีจ้าพี่น้อง
แซ่บๆนำกัน
กินข้าวด้วยจ้า
มา อีพ่ออีแม่ลุงป้าน้าอา พี่ๆน้องๆมิตรหมอแคนแฟนหมอลำสวัสดีครับก้มกราบ10 นิ้วขอพนมก้มกราบงามๆมา กินข้าวนำกันครับผม นี่ยัง
เอ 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 เอ
สุดยอด โอ้บเลย เอาจานมาให้
ห่วย แต่จริงแต่อันนี้เล่นน้ำตุ๊กตาเนี่ยแม่กินเขา นี่เล่นน้ำตุ๊กตาเนี่ย
ครับ เอา
บ้าตุ๊กตาว่า
ตื่นพอดี ใส่กลาง
เป็นเล่นน้ำตุ๊กตา
มา นำรวดเฮ้ย
มาจ้ะพี่น้อง
ใส่จาน ใส่จาน
พัดลมมันร้อน
พัดลมพอเหรอ
เห็นบ่เขา
กล่องเห็นเต่าปะ
เห็น
มา แซ่บๆครับพี่บ้าครับผม หมกปลาหมกปลา เห็นบ่ดิหมกเองกินเองอันนี้ก้อยหมูจะหน่อย แค่ว่าบ่กินน้ำดอก มันสิขะล่ำ
ฮะ
มันสิขะล่ำ
อืม
ขะล่ำเปรี้ยว
ใส่ส้มโพดติ
บ่สมเดี๋ยวชิมมึงดิล่ะครับ
อืม มือสบุกพริก อืมครับ
เห็นบ่
หมกปลาข่อยแซ่บแท้
เสียงกวกกากบ่
บ่
เอาไปนี่ มันเสียงกวกกาก
กวกกาก
กวกกวกกากกาก
อืม
ฮะเอาไปนะพอไปนะ
เห็นบ่
แซ่บป่ะ ปลาค่อใหม่นี่มันแซ่บเลยเนาะมัน
เนื้อมันหวาน
เนื้อมันหวาน หน้านี้มันหน้าฝนหน้าปลาแม่พี่น้องมันก็แซ่บ
มาเด้อมาเด้อ
ปลาค่อบ้านๆเฮา
มีใบบักยอมาใส่เนาะ เสีย
แต่ว่าคนท้องกินบ่ได้เด้อพุ่นเนาะ มันฮ้อนแม่นบ่ กินตำบักยงบักยอบ่ได้เด้อพี่น้องคนท้อง แม่ค้าหาบเขาเจ้าก็ถามเนาะเจ้าท้องบ่เนาะ ถ้าคนท้องเขาบ่ขายให้เด้อเขาย้านแท้ง เนื้อปลาสดๆเหี่ยห้วยเหี่ยห้วย
แซ่บเด้อล่ะ
แซ่บเด้อล่ะ
โดนๆกินแล้วเนาะ
น้ำบ่ได้จ้ำ ข้อยคิดอยากอีกเมนูหนึ่งเฮ้ย
อ่ะ
ต้มน้ำปลาร้าไหม เบิดต้มจนโดนเหรอ เนาะ กับเจ้าพริกผงไหม
มื้อแลงค่อยกิน หุงข้าวเนาะมื้อแลง
ครับ หนึ่งเขาซ้ำเนี่ย กินมัดมือสองคนผัวเมีย
บ่เบิด
บ่หมดจ้ะ เอามาใส่ บอกแห้งๆนี่เพราะว่านี่ตื่นแล้ว เพิ่นจังสิฮู้ว่า พ่อกับแม่อยู่เพิ่นได้ยินเสียงแม่เพิ่น ถ้าบ่เบา เพิ่นสิให้ เพิ่นสิว่าคนบ่อยู่นำเพิ่นน่ะนะ เพราะว่าถ้าเพิ่นได้ยินเสียงแม่เพิ่น เพิ่นอยู่อยู่
เพิ่นนอนเล่นเพิ่นก็นอนเล่นอยู่คั่นนะ
ลางเที่ย
คันเพิ่นนอนอิ่มนะ
ลางเที่ยแม่เพิ่นไป ซื้อของนั่นน่ะ เจ้าหน่อยก็เปิดคลิปไว้ มันสิมีเสียงแม่เพิ่น เพิ่นก็สินอนฟัง ใส่วิธีหลอก ก็เปิดเพลง ถ้าเปิดเพลงนี่หลับดี แซ่บ
เผ็ดบ่เฮ้ย เจ้าก็ใส่พริกหลายฮะ
ก็หลายน้ำปลาร้า
บ่
ก็ใส่น้ำปลาร้า นี่เหรอ
นี่แล้วมา นอนเบิ่งตุ๊กตา
บ่
บิดกิ้งขี้ข้าน
นึกว่าขี้
พระเจ้าเพิ่นขี่จะเศร้าแล้ว
ใส่ อื้อหือ
เอาไม่กินเนี่ยมันบ่ ยังบ่ขาด
ต้องเคี้ยวนานๆ ปลา ตั้งเทียก็จะใส่เบ็ดมันขับเบ็ดขาด กินหัวกินอะไรกินหัวกินใส่ต้องเคี้ยวโดนๆนะ ซาลังเชีย เบ็ดที่ขาดแล้วนะ ว่าแม่งกลืนกึดกลืนกึดกลืนเบ็ดไปน้ำเนี่ย ไปพาท้องนะ อีหลี เข้าใจป่ะ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าเพิ่นใส่เบ็ดหรือตึกมาครับพี่น้องเนาะ เวลาเฮากินหัวกินปลา ปลาที่ธรรมชาติเนาะ
พ่อมึงจักโมงล่ะ
9 โมงเช้า 9 โมงครึ่ง งานมีบ่าย 2 บ่าย 2 บ่าย 3 พุ่นล่ะ เลี้ยงลูกเด้อ อยากกินหยังสิซื้อมาฝาก เออ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
บ่เป็นหยัง อยู่หั่นล่ะ จุกกูจุกกู ใครว่าหนูวะ ใครว่าเนเน่วะ เร็ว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 แพรเร็วเร็วเร็ว แพรเร็ว แม่ล้างมือก่อน แป๊บหนึ่ง อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง มือเปื้อน อย่าร้องอย่าร้องลูกอย่าร้อง
มาแล้วมาแล้วแม่มาแล้วลูก
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
โอ้ ไผไว้หลาแม่วะ พี่หมีนะพี่หมีบ่เล่นน้ำมีหลานะ พี่หมีน้อยบ่เล่นน้ำเน่ๆนะเด้อพี่หมีน้อยนี่แม่ พี่บ่เล่นน้ำเน่ๆวะ พี่บ่เล่นน้ำเน่ๆวะเน่ๆตื่นแล้วเนี่ยนะ
กินไม่ปาน อ่ะเดี๋ยวป้อน ปลาก่อน กินปลาจะได้ฉลาด เอา
หาขึ้นไปทั่ว
ยิ้มเอา ยิ้มทำไม
ดึง
มือเลอะ
ดึงใจนี่ออก
เฮ้ย ข้อง
ไม่คล่อง
ข้องขาเนี่ยนี่
ชึ่งชึ่งชึ่ง
พี่เหรอพี่น้องเดี๋ยวจะนอนกับไปเห็นงานละ บ่าย 2 อยู่กับแม่เนาะ ผู้ใดอยากได้ไส้กรอกอยากได้เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวกับ ติดต่อได้ น้ำแซ่บเจ้าอิ่มหรือเปล่า
ข่อยบ่ทันได้กินฮอดน้ำ
กินปะ เดี๋ยวไปเอา
ข่อยอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วปะ ถ้าบ่อิ่ม
กินน้ำลงไปก็อิ่มแล้ว
ไปกันพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ